สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับ โอ้ อากาศมื้อนี้หนาวเลยครับพี่น้อง หนาวเย็นเลยครับ หนาวสามมื้อร้อนสี่มื้อ อากาศเย็นเลยมื้อนี้ น้ำก็บกลงครับจนสิแห้งหมดแล้วครับนี่ ฟังน้ำพุ่นเห็นดินแล้ว น้ำสิเลิกอยู่วังนี้ โอ้ เย็นเย็น ทางบุญก็สิเป็นถนนใหญ่รถแล่นบึ้งๆเป็นคลอง มานั่งตกปลาได้เด้อครับคลองนี่ คนมาตกปลากันหลายเสาร์อาทิตย์ มาแคมปิ้งกัน ว่านี่ถมทีครับนี่ ถมที ไป ยี่สิบคันหมู่บ้านนี่ ถมข้างหน้า ถมข้างหน้าครับถมข้างหลังนี่ครับ ตอนหน้าฝนมามันฝนตกน้ำมันท่วมขึ้นมาฮอดพี่เลย ยี่สิบคันได้ซ้ำนี่ ไก่นุ่มๆนี่ นี่ก็เริ่ม สู่ไก่แล้วครับเบิ่งนี่ แดงน้อยตัวเนี้ย ไก่น้อยขึ้นมาใหม่ก็หลาย นี่รุ่นรุ่นนี่หลายครับนี่ ตีกันจนหัวแตก หัวบวมหัวละโลด ตีกัน หัวบวมก็มีตาปิดไปข้างหนึ่งก็มี ลูกอีแม่อีกแม่หนึ่ง แม่นั่นตัวเถิกหลายอยู่ ฉีดยาให้มันไป แต่ว่าลูกแม่นี่ว่าท่านได้ ว่าท่านได้ตีกันนี่ แม่นี่สิโตเถิกหน่อยนี่ครับนี่ ตัวแม่สิหลาย นี่ครับแม่เนี่ยเนี่ยมัน ตีกันเนี่ยเนี่ย เนี่ยบอกเนี่ย นี่บอกอันนี้ ลูกนึงหนาเละมัน ตีกับบางนั้นบางนั้นบ่เละปานใดบางนั้นน่าสิแม่นกว่าเนี่ยลูกอีแม่เนี่ย เนี่ยตีกัน ตีกันได้หน่อยแค่ ลูกแม่นี่ตัวเถิกหลายตัวนี่ ไปแล้วอนาคตนี่ ไก่อยู่แม่น ตีบักหนึ่งจนหนาเละตาปิดไปข้างหนึ่ง อันนี้ก็ ลูกว่าแม่นลูกแม่เดียวนี่ครับเนี่ย มันใครร่วมกันผมเลยจับใส่น้ำกันหมดเลย โอ้ยมันสิเข้าไปในสวนหรอ เห็นทีมันสูงแดงน้อยกว่าว่านนี่ เพราะน้ำมันท่วมมาหอดพี่น้ำมันท่วมมันมาหอดศาลาพี่ท่วมหอดศาลากันหน้าฝนมา ว่านกับ ส่งไปแล้วสองตัว ส่งไปเลย เลยกับยโส ยโสตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่งว่านนี่ ก็สิเหลือบักแดงครับเนี่ย แดงตัวนี้ก็สู่ใกล้แล้วครับนี่ลำหนักลำใหญ่นี่ครับนี่ อันนี้บัก สาครับนี่ สูงครับ สูงร้อยงามแข็งงามบักขนาดบักสาตัวนี้ สาตัวนี้ก็ สู่ใกล้คือกันครับนี่ แต่ว่าตอมท่านดอก ลำใหญ่คือกัน ลำใหญ่ลำหนักครับนี่ เห็นมัน เห็นมันไอ้ สู่กับบักแดงตัวนั้นอยู่ในเหล่า ร้อยพวกนี้ร้อยสูงครับนี่ นี่ร้อยสูงร้อยไงครับนี่ นี่บักสายตัวหนึ่ง สาตัวนี้ก็ ร้อยสูงร้อยงามครับ หน้าแดงต้องต้องอยู่นี่ ตรงนี้ต่อออกงามแล้วครับ แต่ว่าปีกว่าท่านได้เต็มปานใด บางนี้ปีกยังออกอีกอยู่ นี่ของนี่ยางหยอกๆแต่ว่าลำใหญ่ครับนี่ ลำใหญ่ลำแห้งครับนี่ สาตัวนี้ ดีๆครับนี่ เห็นทั้งทีแล้ว นั่นก็บักมึนนี่บักแดงมึนบักแดงหน่อยนี่ ไล่จอบกับไล่ตะเป็ด เป็ดเผลอล่ะ คือหลังเป็ดปั๊บโลดบักนี่ สิใกล้สิเต็มแล้วต่อออกแล้วครับนี่ นี่ต่อออก ตอนมันบ่สูงมันได้ทันละ ซุมนี้มันสิลอยได้ลอยได้สูงนี่ บ่ทันวานเขาให้ พอซุมนี้ก็ไปแล้วตัวหนึ่งนี่ แม่นี่ก็ มีตัวเถิกตัวเดียวมั้งนี่ นี่กำลังเป็นหนุ่มนี่ กำลังงามๆ ซุมนี้เป็นลูก แม่ เยี่ยอยู่ข้างหลังเอามา ไว้ข้างหน้าอยู่ข้างหลังมันบ่มีวาง นอนนี่ นี่ของมันนี่ มีตัวเถิกตัวเดียว เอามาไว้ สิบตัว ตุยไปสาม ที่ยังกินบุนี่ จนฟ้อนกินบ่ ของนี่ ย่านมีแต่ตัวแม่อยู่ ซุมนี่แม่เข้า นี่นี่แม่เข้า เข้างามคัก เข้าดำปืนเลย นึกว่าเป็นตัวเถิกว่าแม่นเป็นตัวแม่ ตัวแม่ทั้งสามตัว มันถากินเขานี่ครับ หลากินเขาแต่ควบๆอยู่ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดซับสไครบ์ให้เด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ